น้องๆแน่นกันไหมคะ น้องๆมหนึ่งคะขยับซ้ายนะคะ น้องมหนึ่งขยับซ้ายนะคะ มหนึ่งด้านหน้านะคะ ขยับซ้ายนะคะขยับไปอีก น้องตรงกลางไม่ต้องขยับนะคะ น้องตรงกลางไม่ต้องขยับนะคะ
เหยียบหน่อยนะคะ ขึ้นมาอีกหนึ่งแถวค่ะ
ไอ้น้องนั่งไหม น้องคนนั้นนะคะมหนึ่งพี่แก้มคะคนพี่แก้มพาน้องขึ้นมาเลยค่ะ
น้องมหนึ่ง ขึ้นมาเลยค่ะ
ขยับขึ้นข้างหน้านิดนึงก็ได้ ให้ตรงกับพี่
ให้ตรงกันนะคะตรงนี้
โอเคแล้วทำเล่นเนาะ ให้ไมค์กับอันนี้เนาะ
ขยับติดกันนิดนึงได้ไหม ขยับมาอย่างนี้ ไม่ไม่แถวนี้อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ขยับมานิดนึง
น้ององุ่นขยับซ้ายมือค่ะ
ขยับ
เพื่อนๆข้างๆขยับตามค่ะ
ขวานิดนึง ขยับขวานิดนึงค่ะ จะไม่เบียดกันมาก
อ่า
ขยับขวานิดนึงนะคะ โอเค
ให้ตรงกับน้ององุ่นค่ะ ข้างหน้าให้ตรงกับพี่ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ ขยับขยับซ้ายนิดนึง ตรงแถวนี้นะคะ ไม่ตรงเลย ตรงกลาง โอเคแล้วนะคะ
ไม่เดี๋ยวถ้าพร้อมเดี๋ยวครูจะนำเข้า จะนำเข้าเอง ดูดูดูรำให้
ลำดับถัดไปนะคะ ขอส่งไมค์ต่อให้กับคุณครูเสกสรรสังเงินนะคะ
ส่งไม่ต่อ
ครับขออนุญาต เรียนเชิญคณะครู นะครับเดี๋ยวพี่สภานักเรียนจัดเตรียมเก้าอี้ให้คุณครูด้านหลังแล้วก็ ให้คุณครูได้นั่งให้เต็มนะครับเพราะว่าบางท่านจะอยู่ยังอยู่ด้านนอกนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านด้านในนะครับ จะเข้าสู่พิธี บายศรีสู่ขวัญนะครับ ในขณะที่